ลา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  สมศักดิ์อ้าวไงเพชรสตาร์จะไปไหนอ่ะ เออ ไม่ได้ไปไหนหรอก แค่วิ่งออกกำลังกายอ่ะ อืม เหรอ โอเค ขอตัวก่อนนะ สมศักดิ์ เออ ว่ามาเลย ไปไหนมา วิ่งออกกำลังกายไง เสื้อผ้าเธอไม่เห็นมีกลิ่นเลยนะ อยากรู้ก็ตบตีดูดิ เออ ขอโทษ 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 วิว โอเคครับผู้ชม ขอบอกอะไรหน่อยนะครับ คลิปนี้ผมสร้างขึ้นเพื่อล้อคลิปของคุณดาฟักบูมผู้สร้าง Skibidi Toilet ในชื่อคลิปที่รักไปไหนมา ผมล้ออย่างนั้นเลยครับ อ่ะ มาเริ่ม story กันต่อ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนดีไซน์ครับ แต่งตัวแบบนี้เลย อ่ะ นี่ภาษิตา ภาษิตาแบบนี้เลยครับ ภาษิตารูปร่างแบบนี้เลยครับ ชึบ ชึบ โอเค story สมศักดิ์ ว่ามาเลย เธอทำอะไรอยู่อ่ะ มึงก็เห็นอยู่ว่ากูทำอะไร กูเตะบอลอยู่เนี่ย เออ เหรอ เออ ใช่ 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 อย่าไปยุ่งกับกูเถอะ สมศักดิ์ อะไร ทำอะไรอยู่ กูวิ่งออกกำลังกาย เสื้อผ้าเธอไม่มีกลิ่นเลย เอาไอ้สัตว์ ก็กูวิ่งออกกำลังกาย กูใช้ตีนวิ่ง กูไม่ได้ใช้มือวิ่ง เอาไอ้สัตว์ แล้วเสื้อผ้ากูจะมีกลิ่นได้ยังไง มึงก็ดมกางเกงกูดิ โอ้ย สมศักดิ์ เอาไอ้สัตว์ มึงอย่ามายุ่งกับกูเลย มึงไปไกลๆเลย กูไม่อยากยุ่งกับมึงอ่ะ มึงไปไกลเลยเหี้ย ไม่ สมศักดิ์ ทำไมทำร้ายจิตใจฉันอย่างนี้ เฮ้ย สมศักดิ์ อ้าว คุณครูทหาร แกไปทำร้ายจิตใจภาษิตาเป็นยังไง อ้าว คุณครูรู้ได้ไงอ่ะ มีคนมาฟ้องครู ภาษิตาเธอฟ้องเหรอ เปล่า เปล่า ฉันฟ้องเอง อ้าวเว้ย นายฟ้องทำไมอ่ะ เขาบอกภาษิตาว่าไง เขาบอกว่า ไอ้สัตว์ มึงอย่ามายุ่งกับกูเลย โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอ สมศักดิ์ เธอดีเลวมาก ภาษิตาคือเรื่องจริงป่ะ เออ ฉันโกหกไม่เป็น คือก็จริงๆ เออ ผมยอมรับ ผมทำ ทำไมเธอถึงบอกภาษิตาแบบนี้ล่ะ รำคาญอ่ะ รำคาญก็เลยต้องบอกอย่างนี้เลยเหรอ สมศักดิ์ ปีนี้ครูจะหักคะแนนเธอ 1 ล้านคะแนน แล้วก็ปีนี้เธอซ้ำชั้นเลย ไม่ ไม่ ไม่